วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องฉีดพลาสติกระบบลมกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตชิ้นงานพลาสติกที่มีผิวเรียบ และมีคุณภาพสูง เครื่องฉีดพลาสติกที่เราจะนำเสนอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตชิ้นงานพลาสติกขนาดเล็กถึงกลาง วันนี้เราจะใช้วัสดุโพลีโพรพิลีนสีดำในการผลิต ซึ่งในวันนี้เราต้องผลิตชิ้นงานที่มีน้ำหนักประมาณ 3.5 กรัมจำนวนรวมทั้งหมด 48 ชิ้น เราจะเริ่มด้วยการเทเม็ดโพลีโพรพิลีนลงในกระบอกฉีด ตั้งค่าอุณหภูมิ และแรงฉีดที่เราต้องการ วัสดุตัวนี้เราจะฉีดที่อุณหภูมิ 230-235 องศา เราจะฉีดชิ้นงานกันที่แรงดันลมประมาณ 1.8-2 บาร์ ปั๊มลมขนาดเล็กก็เพียงพอต่อการใช้งานและสามารถผลิตชิ้นงานตัวนี้ได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่อุณหภูมิถึงจุดที่เรากำหนดแล้ว เราจะนำแม่พิมพ์ไปวางในเครื่องฉีด ตั้งตำแหน่งรูฉีด ให้ตรงกับหัวฉีด แล้วสับคันโยกลมเพื่อให้กระบอกฉีดฉีดพลาสติกเข้าไปในแม่พิมพ์ เราจะปล่อยให้กระบอกฉีดกดเนื้อพลาสติกลงไปในแม่พิมพ์ เป็นเวลาประมาณ 5 วินาที เพื่อให้พลาสติกที่อยู่ในแม่พิมพ์ ได้มีเวลาเย็นตัวลงเล็กน้อยก่อนที่เราจะสับคันโยกลมกลับขึ้นมาที่เดิม เพื่อนำชิ้นงานออก แล้วเราจะมาเริ่มแกะชิ้นงานออกมาจากแม่พิมพ์กัน ตัวชิ้นงานจะแกะออกมาได้ไม่ยาก สามารถใช้เกียงแงะชิ้นงานออกมาได้เลย หลังจากที่แกะชิ้นงานออกมาแล้ว เราก็จะประกบแม่พิมพ์กลับเพื่อเริ่มฉีดชิ้นงานชิ้นต่อไป ออเดอร์นี้มีจำนวนทั้งหมด 48 ชิ้น ใช้เวลาผลิตไม่นานมาก รวมขั้นตอนการผลิตทั้งหมดแล้ว ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากที่เราได้ชิ้นงานตามจำนวนแล้ว เราก็จะบรรจุชิ้นงานทั้งหมดลงในถุงเตรียมนำส่งลูกค้าของเรา ลูกค้าคนไหนที่เคยผลิตชิ้นงานระบบพิมพ์ 3 มิติอยู่แล้ว ต้องการชิ้นงานที่มีผิวเรียบและความแข็งแรงของชิ้นงานที่มากขึ้น ลองสอบถามกันมาได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการครับ